สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรม ทำความสะอาด วัดนะครับผมเตรียมงานทำบุญกฐินครับผม ผมก็ไม่ลงมาช่วยครับพอดีกลับจากไปหาหมอมาครับผม หมอนัดนะครับ นัดอีกทีวันที่สิบสองวันที่สิบสามนะครับผม สุขภาพร่างกายไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ ก็เลย ไม่ได้ลงมาช่วยงานวัดเลยครับปวดหลังปวดเอว นอนไม่ค่อยจะได้นะครับผมก็เลยพามาดูตอนนี้ข้างบนนี้ก็ล้างแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ล้างแล้วนะครับผม ล้างทำความสะอาดแล้วก็นำโดย รถของอบตนะครับเอาน้ำมาล้างครับผม เอาน้ำมาล้างนะครับ เนี่ยครับ ข้างบนก็ทำความสะอาดอุโบสถนะครับผม ทำความสะอาดอุโบสถนะครับ อันนี้ก็ กำลังทำความสะอาด บริเวณวัดนะครับ จัดแต่งเตรียมสถานที่ครับผม ท่านใดมีกล้วยมีอ้อยก็ เอามาใส่ครับผม เนี่ยครับผม มีกล้วยมีอ้อยนะครับมาประดับสถานที่ครับผม เนี่ยครับมีกล้วยมีอ้อยนะครับมีดอกมงดอกไม้ นะครับ มีดอกมงดอกไม้นะครับก็มีขนุนนะครับผม ขนุนก็ได้นะครับมะละกอก็ได้ครับผม มะละกอก็ได้มะละกอก็ได้อันนี้ก็ กล้วยเยอะแยะเลยนะครับอันนี้แผนกติดธงนะครับ นำโดยท่านผู้ช่วยพูลสวัสดิ์นะครับ
แล้วมัน
กำลังติดธงนะครับ เอางามๆเด้อ ชาตินี้ก็งามชาติหน้าก็งามอี
พูดแล้วล่ะ
อืม นะครับ
นั่นแหละค่ะแม่ค่ะแม่พูดแล้วมันมันเข้าอยู่
กำลังติดธงตะขาบครับผม
ลองเบิ่งเนาะ
กำลังติดธงตะขาบ
ถ้าจริงเขากระแดกเสื้อเข้าได้หันละ เออเออลองมัดมึงนะคะ มันมันไปอยู่กับแกเอามั่งแดกเข้าหูมันอันนั้นนะ ลองเบิ่งนะ บ่ได้บ่ถ้าบ่ได้ก็
อืม โอ้ธงหลายอยู่เนาะ ธงหลายขนาดเนาะ
เออฉะนั้นก็มัดอันนั้นเลย
นี่ครับเอาเตรียมธง
มัดมัดให้มันแน่นเลยละ
เอาไว้ประดับเตียงตามเต็นท์นะครับผม อันนี้ก็คือคุณป้า คุณ คุณย่าคุณยายนะครับผม กำลัง ทำการ ห่อเหรียญนะครับ ทำการห่อเหรียญนะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ครับผมกำลังห่อเหรียญครับผม กำลังห่อเหรียญคุณ แม่แม่ทั้งหลายกำลังห่อเหรียญนะครับผม อืมเนี่ยครับ เนี่ยครับ มาดูการห่อเหรียญนะครับผม โอ้ยเจ็บเอว
เอ๊ะนั่นเลยจังเห็นออกเงินกัน
เจ็บเอวเจ็บเอว เนี่ยครับผมกำลังทำนะครับการห่อเหรียญนะครับผม ทำห่อเหรียญโปรยทานครับท่านผู้ชมครับ ทำห่อเหรียญโปรยทานนะครับ อันนี้สีเขียวนะครับผม นี่ก็สีเขียวนะครับโอ้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ
เว้ยเหรียญห้าเลยอันนี้
ท่านผู้ชม เหรียญห้าบ่อย
เงินบาทบอก
ห้า
หึ
ห้าหรือสอง ห้า
เหรียญห้าเหรียญสอง
ห้าบอกเหรียญห้าไม่เอาจะเอา
ห้า
อืม
เหรียญบาทเราไม่ได้ทำอันใหญ่
ยาจ้ะ
อืม
<laughs> เราทำอันเล็ก
เนี่ยครับกำลังห่อห่อ
ยาเสียสัก
ไม่ได้ทำดอกใหญ่
นะครับนี่ครับ <coughs> เนี่ยครับวิธีขั้นตอนการทำนะครับ เนี่ยนะครับ
มันต้องให้เขาไอ้นี่ไอ้นี่เขาเขาเพื่อข้อมูลมันว่าไอ้นั่น
ไม่ได้ประ
อุ้ยหลุด
ทอกกระยังกระตาประมูล
หลุด
อืม
คือแล้วก็ไอ้ป้ายนะที่เป็นไอ้มัดชา
หลุด
โอ้เออเออประมูลร้อยห้าสิบ
เออ
อืม แล้วนี่ตาโนยดอประกาศเดี๋ยว
แต่ละตัดเอาคือเก่าแล้ววะ
มีได้อีก
ยังไม่ได้บอ
เออสอดแล้วบ่สอดได้แล้วบ่เออ
เดี๋ยวยังไม่ได้สอดยังไม่ได้สอด
อ๋อยังไม่ได้สอดเนาะ
ยังไม่ได้สอด
ยังไม่ได้สอดเนาะ โอ้ยังไม่ได้สอดอ๋อส่อดแล้ว
นี
อืม อืม
ได้เท่าเลย สรุป
ห่อเหรียญโปรยทานนะครับเด้อพี่น้อง
สรุป
ลูกญาติลำบากข้อรถเอเคสเอแข็งอยู่ไปหาหมอผมระนับมา
ไปแล้วบอกไปหาหมอแล้วบอก
หอมอพี่เหลอ
ไปหาหมอไปเลย
ไปหาหมอไอแพทย์แผนไทย
เอาเสิร์ชเจ็บเอวมีมีหาหมอเลย
คิว คิวไม่ว่ามันมันลุกมีค่อยได้นั่งมีค่อยได้
โอ้
สอดไป
กระเดิน
อืม
ทางเดิม
เจ็บนี่แหละ
เดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
ชอดชอบชอดคือเก้ากับเอสอันนี้สกอน
เอ้ยไผ่เอ้ย
วันที่
เออ
ไผ่ว่านมาเดินพฤศจินี่จักมือเลอบุ ไปโนดน้ำลาวดีได้
อืม เหมือนบ่ อืม ยังไม่ได้เนาะ
ค่อยคือเอา
ยังไม่ได้นะครับ
ค่อยกับไรค่อยกับทำทีเดียว
โอ้ย
เดี๋ยวได้แล้วบัดเป็นบัด
อันนี้ของคุณป้า คุณป้าตูนนะครับผม นี่ของคุณป้าภูคุณป้าตุ่นนะครับผมกำลังห่อนะครับ กำลังห่อ อันนี้ชำนาญแล้วนะครับ
แม่นยัง
อืม
รางวัล
เขาก็ทะเลน้ำมันเขาก็ว่า
นะครับ
ดอกดำเรือง เดี๋ยวจะเอามาอยู่เออมา
อันนี้ส่วนทำเสร็จแล้วนะครับเป็นรูปดอกกุหลาบครับท่านผู้ชมครับ
ดอกกุหลาบ
ลองดอกกุหลาบนะทำเสร็จแล้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับ กุหลาบนี่ทำเป็นสีขาวสีแดงก็ได้ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็น สีขาวสีเขียวนะครับ
นั่นเลยนะเดี๋ยวบัดเดี๋ยว
สีขาวสีเขียวนะครับท่านผู้ชม สีขาวสีเขียว และนี่ก็เป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้านี่เป็นแบบแบบดั้งเดิมที่ทำนะครับผม แบบดั้งเดิมที่ทำนะครับ ส่วนนี้ก็คือทำเป็นรูป
เอาเจ้าแย่อันนี้เข้านาเตอร์อันนี้ ตามคือแย่อันนี้นะ แย่ไปจนเลาะ
นู่นอันนี้ก็ คนท่านใดเก่งก็
ประตูแม่นไปเลยอันนี้ก็โต
นี่ครับนี่ครับ
ว้าวกัน
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับผม
เทลงสลาวโลด
ครับอีกแบบหนึ่งครับ มีหลายอย่างครับผม แบบนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้เจ๊แมวเจ๊แมว
แล้วไป
อืม
มันเป็นไปเลยอันนี้
อันนี้ก็สวยดีนะอันนี้ก็สวยดีนะครับ
มันหนูบ่
แบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เคยเอา
แบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับผม นี่
แง่ละบ่ แง่แล้วเหรอ
แบบนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
จะแง่จะ
ท่านผู้ชมครับ
ปลายมัน อ่อนน้ำผิดอ่ะ เนอะ เอาแค่นั้น
แบบนี้ก็มีครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ก็มีนะครับ
โอ้ยเป็นเบอร์แล้วก่อนนะ
อันนี้ก็กำลังทำ ดอกไม้โปรยทานนะครับผม
นี่ดอกไม้โปรยทาน
นำโดย คุณยายสมดี ลาแสดงนะครับ ดอกไม้โปรยทาน ขออนุญาตยืนสูงเด้อนั่งจิ้มแอว โอ้ยสะคำหัวคำหา มาพี่น้อง
เข้าไปอยากจะพูดกับ
นู่นครับพี่น้องต๊อกกระต๊อกกระเต้า กระต๊อกกระเต้าโปรยทานพี่น้อง
ไม่ใช่ดอกนะ
กระต๊อกกระเต้าโปรยทาน
นี่นะคะกระจับ
นิ้วเจ้าอะไรนิ้วมือเจ้า
เฮ้ยเป็นคนห้ามเงินห้ามทอง
มาหาเลยค่ะ
โอ้ยมาหาเจ๊เอวแท้
โอ้ก็จังหา
เออ
หาแต่งสวยๆหา
เออเจ๊เอวก็แท้
นัดไว้เชเด้อแห่เข้ามาบัดอ้อมโบดเด้อจังห้าเงินห้าทองอะไรฮะไม่ได้เอาห้าไปแห่แต่พูดมาได้
ยังมันก่อนบ่ ยังมัดก่อนบ่
บ้านอ้อมโบดได้
อืม
ไปก็ได้แค่นั้นนะวะ
อืมเออหักก็ได้อยู่แต่มาว่า
แม่น ห้ามแห่บ่ต้องว่า
โอ้ยบุญอดไม่ได้อดไม่ได้
เออ
ยัดเขายุมเอาบอก ยัดเขายุ
แล้วเขายง
เขา
มเป็นเขา
เอา
มีบ้านกับผู้บ้าน
ถ้ามาว่านถ้ามาว่านตะโบด
ไม่ได้ คำว่า
ได้
อืม เหมือนแม่ผมพี่น้องแล้วแหละครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเหรียญโปรยทานนะครับ มีลูกอมด้วยนะครับ
จกเอาพอ
นำโดยคุณยายสมดีครับจะเป็นมานั่งนั่งอยู่ตรงนี้
มาว่ากันไม่เอา
อืม
อะไรคะขอบคุณค่ะ
นะครับทำโปรยทานนะครับผม
ไป
ทำโปรยทานนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือกระตาไว้ไว้หาบนะครับ
ดอกไม้งาม
หาบเงินหาบทองนะครับ หาบเงินหาบทองโปรยทานนะครับ อืม คนละขยังเนาะ นี่อีกขยังนึงนี่ครับพี่น้อง
เอามาห่มเดียวเลย
โอ้เอาไปตั้งโฮมเดียวแล้วก็ถ่าย
โอ้โอ้ โอ้ค่อยๆไปค่อยๆไปดิ กงโก้กงโก้กว่าหักกว่าเท่าแล้ว
เอาให้มันมด
เพื่อให้อันหาบนี่แหละดูดอกไม้เด้อดอกละเลิกอย่าเน็บในโหนี่เด้อ เจอเบิ่งเบิ่งกันที่หาบกันเยอะหนุ่มผ้าจะโลกคุณล่ะ
อืม
แต่งแต่งอันนั้น
เมะเมะเหลือฟ้อนขนาดเนาะเมะเนาะ
เด้อ เอามาหาบเด้อ
เนาะเมะเมะเหลือฟ้อนขนาดเนาะ
ดอกไม้เน็บสิ
อืม นี่นะครับผม
เพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นละห้ามีเยอะเจอเจอ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำโดย
อืมเอ็ด
คุณยายสมดีนะครับ คุณยายสมดีกำลังแต่งครับผม คุณยายสมดีกำลังแต่งสีชมพูสีเขียว
สวยจังเลยสวยจังเลย
สวยจังเลย สวยจังเลยคุณยายสมมานั่งทำอยู่ตรงนี้หลายวันมาแล้ว ผมก็ไม่ลงมาช่วยเลยครับ โอ้ไม่ค่อยสบายปวดหลังปวดเอว ปวดเหงื่อเพิ่งจะกลับจากหาหมออยู่นี่ อืมนู่นครับกำลังแต่งครับ อันไหนสวยๆงามๆก็แต่งไว้ก่อนนะครับ นู่นเห็นตรงนี้ครับ เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับสวยนะครับ สวยนะครับผมสวย สวยนะครับสวย สวยนะครับ คุณยายบอกว่าโอ้เอามาไกลไก่ มีธงจระเข้นะครับ นะครับ
มีเห็นหดหูอะนะค่ะ
อันนี้ก็แผนกประกอบนะครับผม แผนกประกอบแผนกลงมือทำนะครับ อันนี้คือแผนกเลี้ยงนะครับผม แผนกเลี้ยงนะครับ
ความหาย บ่ต้องบิดเด้อง่ายซื่อๆเอาโค้งมาแง่เลย
นี่นะครับท่านผู้ชมกำลังทำกันอยู่นะครับ อืม โอ้ไม่คานกับงามแต่เนาะเริ่มมากๆไม่คานก็เริ่มมากๆ
เอาใส่น้อย
ไม่คานก็เริ่มมากๆโอ้
อ่ะ
โอ้ไม่คานไม่คานก็เริ่มมากๆโอ้
มาห้างหมดเลย
อืม
ห้างเชื่อทำไมท่องห้าง
งาม โอ้ โอ้ ไม่คานก็งามคนก็งามคนเฮ็ดก็งาม โอ้ย
เอาไล่เนอมัน
โอ้
เอาไปรถทั้งคน
อืมคุณว่าพวกเพิ่นกำลังเอาเสื้อผมเป็นน้องเพิ่นละห้ามเงินห้ามทองกันเป็นน้องเอ้ยบัดนี้ฮะ
ห้าอันนี้ใช่เอ้า
อืมโอ้ยห้ามเงินห้ามทอง ถ่ายวิดีโอ
โอ้
ทั่ว
ทั่วประเทศเลย
วิดีโอทั่วประเทศ พูนยกมาถูกพี่น้อง โอ้ยห้ามเงินหาบทองพี่น้องเอ้ย หามเงินหาบทอง
นั้นได้ตัวนี้
หามเงินหาบทอง
ท่องเลย โทรมาฮะ
คุณพีชโดดโทรมากที่บ้อง อืม
นี่เอาว่าแต่ไม่อยู่ เอา
ตูดมาหาหมู
ตูดมาหาหมู่
มันมีโสดโพดบอกนะไม่ใช่มีเอามาเชิญนี่ที่บอก มันโสดนะ
ไม่โสด
ไม่โสดไม่ใหญ่บอกว่ากำลังพอดี
ไม่โสดไม่โสด
มันไม่โสด
ไม่โสดแต่ชดอยู่
อืม
อันนี้ก็มดระบอกอันนี้พอดีระเบิด
นี่เด่นนี่ นี่เด่นนี่ อืม นี่เมฆเพิ่งกำลังประกอบ เพิ่งกำลังประกอบ อืมเพิ่งกำลังประกอบ กำลังประกอบไม้คานนะครับสวยงามครับท่านผู้ชม
เอาอีโนฮะก็แดง
อืม
เอาเอาสิ เอาบ้านะยืนยืนยืน
เนี่ยครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่พนักงาน อบตกำลังมาล้าง บริเวณลานวัดนะครับ เจ้าหน้าที่อบตกำลังมาล้างนะครับผมเจ้า ก็เจ้าหน้าที่ก็ฉีดน้ำครับผม ฉีดน้ำก็นำโดยท่าน สุริยัตนะครับ อบตสุริยัตนะครับที่พาทำความสะอาดครับผม นู่นครับผม เนี่ยครับมาจาก อบต ดงมะไฟนะครับ ที่มาล้างวัดครับผม เตรียมงานบุญกฐินนะครับ ตัวอย่างต้องสวยงามนะครับผม ตัวอย่างต้องสวยงามนะครับผม ตัวอย่างต้องสวยงามนะครับเอาน้ำมาฉีดเลยนะครับผม เอาน้ำมาฉีดลานวัด ให้สะอาดให้สวยงามนะครับ อันนี้ครับคุณลุงคดนะครับกำลัง เออแม้น กำลัง ปัดกวาดนะครับผม กำลังปัดกวาดนะครับ อืม เนี่ยนะครับ ก็ฉีดล้าง อันไหนที่ตามที่มันสกปรกนะครับ ก็ฉีดล้างนะครับ ฉีดล้างนะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับผม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็มาทำการ ล้างครับผม ก็มาทำการล้างนะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ ครับผม นะครับ มะละกอเป็นลูกๆก็แขวนนะครับผม พวกแขวนนะครับ พวกขนุนพวกอะไรต่างๆนะครับ นะครับ แขวนกันครับผม แขวนนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ทานกันนะครับ ประกอบเสร็จก็ทานกันครับผม
ท่านมหา
ครับผม ทำความสะอาดกุฏิก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม
รับไหมคะโรงทาน
ฮะ
รับไหมคะ
รับทานครับ
ไม่ได้ขายค่ะ
รับทานครับ
ค่ะ โรงทานค่ะ รับไหมคะ โรงทานของมุจลินค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
สอนวงศาค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณนุจรินทร์สอนวงศา คุณน้อง คุณน้อย น้องน้อยครับ อืม
ดังที่สุดตำบลดงมะไฟ
อืม เนาะ ดังที่สุดนะครับ
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านมีไข่บุญจ้ะ
ใช่ไหม
มีงานอย่างกับไอศครีมน้อย
อืม เอาแต่ครีมน้อยเนาะ
เออสั่งไปเลย
อืม อืม
ใครต้องการสั่งได้
ต้องการสั่งได้
ใครต้องการสั่งได้เลยบ้านพลแดงบ้านเลขที่เท่าไหร่
อืม อืม บ้านพลแดงเนาะ
จำไม่ได้
อืม จำบ่ได้
มาเฮิรนผู้บ้านถามเฮิรนผู้ซอยก็ได้ อร่อยที่สุดในตำบลดงมะไฟ
เนาะ อร่อยที่สุดในตำบลดงมะไฟนะครับ
เอาพี่ลาคู่กันแล้วบอก
อืม
ใครเป็นผู้สาวไปเจอผู้บ้าวไหมคะบอก
อันนี้แผนก แผนกไอติมนะครับผม
โอ้เขากำลัง
แผนกไอติมนะครับผม
เออพวกเขาเอ็ดเด็กก่อนเนาะ
เรา
แล้วก็คนมากิน แม่ครัวรับไอศครีมไหมแม่
ตัวนี้เป็นแผนกข้างในนะครับ อันนี้ข้างใน ข้างในศาลาครับผม ปรับสถานที่ครับผม แผนกห้องครัวนะครับ แผนกโรงครัวครับผม แผนกโรงครัวนะครับ นำโดยคนพี่สมยงคนสวย คุณน้องคุณน้องน้อยนะครับ คุณพี่สมยงกำลัง ยีย่านางนะครับ ก็ยีย่านางนะครับผม
ถ้าจะทายดีแล้วนะ
อืม
เขาตามเขาโค้เขาตามผู้
นั่นบอ พัมพัมเนาะ
วิธีชาวบ้าน
อืม แผนกแม่ครัวครับ อ๋อกำลังกินแซ่บๆกำลังกินแซ่บๆอืม
เมื่อวานนี่ผัก
ครัวข้าวคั่วเหรอครับ ฮะ
ใช่เอาเมื่อวานนี่เขาผ่านเขา
ดูใช่เหรอ ฮะ
ผ่านเขาเหิน ตัวเองว่ามาหาไปเรื่อย
พี่โกมีเอิญ อืม อันนี้เขาไปไหนทำข้าวคั่วนะครับ อันนี้ก็กำลัง
เอาบ้องมันอีกจ้า
แกงหน่อไม้นะครับผม กำลังแกงหน่อไม้นะครับ
เอามา
หน่อไม้บ้อง
แกงลายยังมันมีมดได้ให้แกงกินเอามาเซอร์อีกโยอย่าบ้าเลยกินมาไม่แม่แต่ใส่ห้าวได้มามาเซอร์ได้ผักหนาวฉันไม่จะไป
อืม
ผักหนาว
เมื่อเอาเลยมีขี่จักรยานเมื่อนี้
เขาเอาไปคนละทิศคนละทางยังแม่ไปแกล้งเด็ก ถ้าเด็กมันก็เอาไป
ไม่ห่างเอาไปให้อย่างคู่ให้ไปกว่า
ไม่ได้เอ็ดเพชรอะไรเงี้ย ที่เดียวน้อยนึง
อันนี้ก็แผนกเสิร์ฟนะครับ
รับไหมคะ
แผนกเสิร์ฟ นี่ว่ายีย่านางครับท่านผู้ชม
ล้างมืออยู่ไหน
ล้างอยู่ไหนเนาะ
มือก็ขาวอยู่
เมื่อก็ขาวอยู่ขาวเพราะอะไร
ขาวเพราะยี
ขาวเพราะยี โอ้มีลงมาซอย เจ็บเอว